วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นรินทร์เจริญทรัพยานนท์ รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ซุนยีซาลาฮูดิน วิลักษ์เพียบ เซี่ยวเจินยิน กันนิกาฝากา เกียรติศักดิ์พันธาโฮม จวงเหชัยภูมิ จินดาราวิเท จิราวันแสงตันชัย เจียรนัยนิว โฉมฤดีวิไลมาศ ชยานิตสังสีโห ชนนุชาบุปผา ชนุตาศรีกุดเรือ ชยานันท์อมาตทัศน์ ชุมแพแสนยบุตร ชุสนพงษ์ด่านวิไล นัชชาขำสิริ ณัฐวรรณภูพันนา ทรงพลสุพิมารส เทพรักษ์สุริฝ่าย ธนกรสิริปรายะ ธนวรรณน้ำกระจาย ธนาพรวงคำคูณ ธมนวันรัตนชัย ธัญชาติจันพิรม นภัสนันสุดใด นันทเศรษฐ์เผือกศรีสุข นิกรประหลัดสัง นิตยาธนบริหาร พันเอกบัญชาเพ็งเหลง บุษบาบัวพรม ประมวลพื้นผักหวาน ปัณวิทย์วรดิฐวงศ์ พนิชาคนใหญ่ พเยาหนเท่น พัชวรรณสุวัฒติกุล พิเชษกงชา พินิจสร้อยคำ ภาควัฒน์ศรีสุรพล มนตรีนามวงศ์ มินรดาโคตรศรีวงศ์ เมธาสิทธิ์สิริจันชื่น ยศนันท์ศรีอรุณเอี่ยม ละพีพรสอนเพ็ง ละพลอาจศรี วงศธรเลืองโชติพัฒน์ วงศพัฒนามบุตรดี วราณีศรีวงชัย วัชรพงษ์พรหมหงษ์ วัชรพลจงใจพัก วิยดาจันโสดา วิยเดชนาริน วิริยะศรีบุญเรือง พันตำรวจตรีวิโรจน์นาหนองขาม วิสิทธิ์ฝากา ร้อยตำรวจโทวิษณุนินสาคู สศิธรอนุสกุลเจริญพร สุภมิตรจึงธีรกุล สรายุทธสุคนคันธชาติ ส่องแสงมงคล สายันงวงช้าง สาวิตรีเพียรขุนทศ ร้อยตำรวจโทหญิง สาวิตรีลาแสง สิทธิพรเหล่าคนค้า สิรินธรไพรามสุภสิทธิ์ สุชาสิริจันชื่น สุธิดาอุ่นสน สุนันทาภูมิการี สุภาพชัยยา โสมสุราผาเนตร อธิวัฒน์รัตนประยูร อนงนาถทองจโปะ อัธพลกุลชาติ อำนาจพรหมกัน สุกิติยาบุญหลาย